กลายเป็นอัมพาตเฉย แค่นั่งรถไฟเหาะเท่านั้น ชายชาวอังกฤษรายหนึ่งกลายเป็นอัมพาตระหว่างนั่งรถไฟเหาะใน Blackpool ประเทศอังกฤษ Robert Sycamore วัย 58 ปี และ Harry Parlour หลานชายวัย 13 ปี รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เป็นคนแรกที่นั่งรถไฟเหาะแกรนด์เนชั่นแนลที่สวนสนุก Pleasure Beach ในวันนั้น รถไฟเหาะวัย 70 ปีลำเนี้ยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเต็มไปด้วยเส้นทางคดเคี้ยว โค้งแน่น ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆรถไฟเหาะรักนักหนา อย่างไรก็ตาม แรงเหวี่ยงจากการเลี้ยวอย่างฉับพลัน ส่งผลร้ายต่อกระดูกสันหลังของโรเบิร์ต ผลกระทบดังกล่าวทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่ลำคอของเขา จนเปลี่ยนเป็นอาการอักเสบรุนแรง แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นอัมพาตอย่างเฉียบพลัน เมื่อรถไฟแล่นกลับเข้ามาในสถานี ก่อนหน้านี้เหยื่อเคราะห์ร้ายได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการอักเสบของกระดูกสันหลัง แต่อาการดังกล่าวไม่ได้มีส่วนให้เขากลายเป็นอัมพาตแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ของสวนสนุกกล่าวว่าไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้มาก่อนกับผู้เล่นกว่าครึ่งล้านคน ตั้งแต่เครื่องเล่นนี้ถูกเปิดใช้งานมา